สำบายดีผีบายหัวพ่อแม่พี่น้อง เงาะป่ามาแล้วมาเอาแนวมันไปหว่าน มาเอาแนวขี้คร้านไปไว้ถ้าส่วนแม่เฒ่าเล่นติ๊กต็อกมาลงโปงถึง ว่าซาน ด้วยความคิดทอดคิดถึงนะครับ ถืกติ๊กต็อกกักโตสิบสี่มื้อนะครับโทษฐานไประเบิดฟอร์มอยู่ติ๊กต็อกนะครับคนเบิ่งเป็นหมื่นเป็นแสนบ่ได้เงินจักบาทว่าซะ ปะโลงโปงชึง เฮ็ดเฮ็ดไว้คนติดตามได้หลายว่าซั่นบ่าวโหมดว่ามันขายซ่องได้ว่าซั่นนะครับเพราะว่า บ่าวโหมดเป็นคนคุมซ่องอยู่เราเคยขายซ่องสมัยแต่กี้ ปะโลงโปงชึง อ้าวพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ คลายเครียดคลายเครียด เซ็งประกันสังคมก็บ่ได้เงินหยุดฟรีเลยยี่สิบสี่มื้อสรุปแล้วบ่ได้ละ โบยกันไปโบยกันมาอยู่หั่นแหละ ก็เลยซื้อปลาทูนะครับ มาลาบ ลาบคือลาบปลาดุกนี่ล่ะทอดก่อนทอดแล้วก็บ่ต้องฟักดอกตำเลยสีกๆแล้วก็ตำ บ่เชื่อนี่หัวปลาทู ม้างบ่เบิดบางหั่นนี่ มาเด้อทุกผู้ทุกคนกินข้าวนะครับผักเฮามีมากมายนะครับ ก็นี่ก็เป็นกำลังใจนะครับให้ ผู้ใดนะครับ ท้อแท้อาจสิตกงานบ่มีเงิน ติดโควิด บ่มีกำลังใจนะครับฝากญาติพี่น้องนะครับ เอานี่ไปให้นะครับเพิ่นสิได้ เศร้าเครียดบ่ต้องผูกคอตายนะครับเพราะว่าเพิ่นสิได้ฮู้ว่า ชีวิตคนเรายังมีค่า ปะโลงโปงชิง โอ้ยห้าบาทสิบบาทเดี๋ยวพ่อแม่พี่น้อง หรือผู้ใดนะครับมีลูกเป็นสาวประเภทสองนะครับก็บ่ต้องเสียใจนะครับ มีประโยชน์นะครับอย่างหน่อยๆนี่ก็ เป็นยานะครับต้านไวรัสได้คือกันนะครับ <laughs> อันนั้นกระเทยว่ามันกระไส้ปะโลงโปงชิง อ้าวพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับซื้อไก่มาฝากนะครับกับข้าวมื้อนี้เลยบ่ต้องซื้อ เมื่อวาน เพิ่นก็เอาแหนมมาให้ทอดแหนมข้าวคั่วยังเหลือแต่หนัง <laughs> นี่ปลาขี้โกตั้งแต่สมัยกักตัวอยู่ห้องไปหาพ่อเก็บขยะแล้ว เอ้เขาเอิ้นว่าอย่างเมียนห้องไปพ่อพอดี ก็เลยเอามาทอดมากินได้เสย ขอบพระคุณนะครับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะครับยาแก้ไอตาเสือลาวนะครับย้ำอีกทีเสือลาว ยิ่งกินยิ่งไอลงโปกชิง โอ้ย กินแล้วหายไอนะครับขอประทานอภัยนะครับหยอกเล่นเฉยๆนะครับ ยาแก้ไอตาเสือลาวกินแล้วหายไอ เอามาตั้งแต่ตอนกักตัวโรงแรมนะครับแล้วก็มีผักกระถินนะครับแล้วก็มีแปะตำปึงนะครับแปะตำกรึง ประโยชน์สรรพคุณสี่สิบสองชนิดนะครับต้านเชื้อไวรัสก็ได้ที่กันนะครับแก้หวัด สร้างภูมิต้านทาน สร้างอนุมูลอุสระ <laughs> อุสระว่าสันวะ ว่าได้ ว่าโดนว่าพิษว่าถือ ถ้าไปเล่น TikTok ก็บ่ได้เว้านะครับเอารูป ไปเอาคลิปเพิ่นไปตัดต่อแล้วก็ลงเลยแซ่ แล้วก็ มีดอกฮักนะหวงนะนะครับ ดอกแคนั่นเองก็โลงโป้งสื่อ มีโมงหยังคอยสิเล่นอีกว่าวันนี้แล้วก็มียอดผักตูมนะครับเป็นยาสรรพคุณคือกันนะครับแก้เบาหวานความดันนะครับเอา บ่เป็นการเสียเวลานะครับมีข้าวเหนียวอยู่น้อยเดียว <laughs> ซีมบ่ล่ะ เบิ่งคน ส่วนมากเขาสิกินแบบว่าเน้นกับนะแต่ว่าคนอีสานเนี่ยเน้นข้าวบ่ต้องห่วงเขามีอีกหม้อนึง เอา จัดไปเลยกินโซ่ให้เบิ่งนะพ่อแม่พี่น้อง อ้าวมามามาคุยคุยคำนี้ไงป่นปลาทูอีหลีเด้อพ่อแม่พี่น้องลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อแซ่บมากใส่ข้าวคั่ว ใบบักกูดซอยข่า โอ้ยเอา กระเทยพ่อแม่พี่น้องกระเทย กระเทยต้านโควิด บักหน้าขานะครับบักแข้งก็ลงโป้งถึงเอ้า เนี่ย หนังปลาสมนะครับแซ่บขนาด บักพริกบักพริกบักพริก พริกโดดกัดเลยน้ำ กระเทียมกระเทียม ไม่ได้กินดอกไปตัวเจ้า ในโมมเบิดปานนั้น ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนนะครับล่าสุดเห็นพี่แคมเขามาเบิงเขามา แคมเบอรี่ <laughs> มาคอมเมนต์อยู่วันนั้นเดี๋ยวตอบเดี๋ยวไปเบิงขึ้นนะครับ ฝากไปหาผู้ใดมี สุดหมอลำสุดลิเกนะครับ สุดมโนล่าส่งมาให้ งอปลาเลยนะครับ อยากเฮ็ดคลิปลองล่ำเหรอครับ แต่ว่าติดที่บ่มีสุดนะครับ แม่ยกคนไหน ที่มีสุดนะครับ ว่าเอาแต่ สุดไปให้ไปหน้านะครับมีหลายแล้ว <laughs> ลงโป้งชิง เอาอีกกระค้ำก่อนครับเอา ผักแพ้วนะครับผักแพ้วเอาลูกโดดลูกโดดลืมลูกโดด คุยเอาเลยนะครับกินผู้เดียว เอาเศร้าเที่ยง เออ งัดด้วยสันเบาเหินเพิ่นว่า โดนโดนลงเดือนหนึ่งกับเบิ้งคลิปไปมันจบเลยเด้อ มาฟังข่อยจมแน่ โฆษณาอ่านบ่ต้องเบิ่งดอกกดข้ามไปโลด แล้วจะเบิ่งให้จบก็มีแห้งแล้ว คือว่าจั่งซั่นดิไปเบิ่งหลังบ้านยอดเวลาดูเฉลี่ย คลิปแปดนาทีคนสิเบิ่งประมาณ สามสี่ นาที ก็ยัง เหตุผลแท้ๆคืออยากให้พากันเบิ่งให้จบนี่สิได้ฮู้ว่าข่อยเว้าพื้นจุเจ้า <laughs> ลองป้องจึง ไว้เรื่องไปมื้อแลงบ่มีกับข้าวเดี๋ยวนี้มันต้องจำ เอ้า ลูกเขยจำ <laughs> เต็มมะยะ กาคือโก้ อืมมาพริก ยอดมะตูม อือยัดเข้าไปใจยัง แซ่บขนาดมาเด้อมาเด้อเอาเพลงจบแล้ว <laughs> ดีใจน้ำนะครับเดือนหน้าก็เปิดประเทศแล้วนะครับ ผมก็ตั้งใจว่าเปิดประเทศก็สิ ลงคลิปพอดีนะครับ เพราะว่าลงช่วงนี้ก็ย่าน เอฟ ซี ต่างประเทศเบิ่งบ่ได้เพราะว่าเขาปิดประเทศอยู่นะ ลงโปงชิง สาลาบ่มีดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้าจำจำ เขาสิเบิดล่ะบ่ทันยิ้มอยู่กินกับข้าวเจ้ามันบ่เข้ากันนี่พ่อแม่พี่น้อง ฝนก็ตกห่านไม่ลื้ออือแล้วน้อยเดียวข้าวเหนียวบัดนี้ แซ่บคักขนาด สุดท้ายขอกล่าวคำว่าสวัสดีเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนมือใหม่มือหน้ามาพ้อกันใหม่ คิดอยากเฮ็ดคลิปนิทานกล่อมอยู่โทรศัพท์มันโหลดโดนบ่ได้นี่ล่ะเหตุผลหนึ่ง แต่ TikTok มันโหลดบ่เกินสามนาทีมันก็โหลดได้เนาะ อัน YouTube ก็อยากโหลดโดนๆจังลง มันก็โหลดบ่ค่อยได้นะ เอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ ขอบพระคุณ Apple Washington จากหลวงพ่อนะครับ ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ ซื้อมาโดนจนไอ้ตัวหนังสือลบเบิด มันซื้อมันให้มาลืมกิน ไปพ่อพร้อมกันเลยครับไอ้เนี่ยอย่างแต่สมัยกักตัวอยู่กับปลาแห้งบ่เน่านะครับยังกินได้ยังกินได้โอ้ยบ่ได้กินเราเป็กเสือดำเสือดาวนี่แหละแทนมามาพ่อแม่พี่น้องโอ้ยเล็บกระดำ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านติดตามรับชมรับฟังนะครับ สวัสดีครับผู้ใดอยากเห็นหน้าทรงสุดหมอลำมาเด้อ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 เอาเบี้ยวหันไปใส่ละพัดลมกับพังพ่อแม่พี่น้องกลับมาจากกักตัวน้องมันซื้อซื้อพัดลมหน่อยมา พัดหำกับบ่เย็นย้อนบายบาย